วันนี้เรามา test ตัวคอมแอร์ไฟฟ้านะครับร่วมกับระบบแอร์รถยนต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นคอยล์เย็น City 09 ใช้ร่วมกับไดเออร์3/8ครับ มี Pressure Switch ตัวนี้จะเป็นตัวคอมแอร์ไฟฟ้านะครับที่เราจะ test กันวันนี้ใช้ power supply เป็นตัวแหล่งจ่ายครับฟิวส์ที่เราใช้เราใช้เป็นฟิวส์ main ตัวใหญ่ครับ เพราะว่าตัวคอมแอร์ไฟฟ้ากินกระแสเยอะกิน power เยอะแผงแอร์ที่เราใช้เป็นแผงแอร์14 14 ครับในระบบก็จะมีเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิภายใน เดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบกันเลยครับ ตัวเครื่อง TMP 02 Air นะครับก็จะเป็นตัวควบคุมคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ครับ อุณหภูมิภายในตอนนี้อยู่ที่ 30.8 นะครับ แล้วก็คอมทำงานที่ 33%เดี๋ยวเรามาเร่ง speed ครับ แล้วดูว่าตอนที่คอมทำงาน 100%กินกระแสเท่าไหร่นะครับ คอมทำงาน 100%กินกระแสที่ 49.4 แอมป์นะครับ จังหวะนี้พัดลมทำงาน 100%นะครับ พัดลมระบายความร้อน ในขณะที่อุณหภูมิภายในยังสูงกว่าที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์จะทำงาน 100%เพื่อกดอุณหภูมิให้เข้าไปถึงจุดที่เราตั้งค่าไว้จุด set point ที่เราตั้งค่าไว้ ให้ได้มากที่สุด จากนั้นตัวคอมเพรสเซอร์ก็จะหรี่การทำงานลงมา โดยตัว TMP 02 Air เป็นตัวกำหนดค่าครับ เราจะตั้งค่าไปที่ 9.5 องศานะครับ จะลดเปอร์เซ็นต์การทำงานลงมาครับ เพื่อเลี้ยงอุณหภูมิไม่ให้มันต่ำเกินหรือสูงเกิน จะอยู่ในค่าที่เราต้องการนะครับ คอมลดเปอร์เซ็นต์การทำงานลงตัวกระแสที่จ่ายให้คอมก็จะลดลงด้วยนะครับ ตอนนี้เหลือ 33 จาก 50 นะครับ แล้วก็จะลดลงอีกเมื่อความเย็นได้นะครับ อันนี้ตัดเหลือศูนย์แล้วเพราะว่าเย็นเกินค่าที่เราต้องการแล้ว อุณหภูมิภายในตอนนี้ได้ 8.3 องศาครับ ฉะนั้นการทำงานของคอมจะหยุดทันที คอมจะกลับมาทำงานอีกครั้งเมื่ออุณหภูมิภายในห้องสูงเกิน 9.5 องศานะครับ ขณะนี้อุณหภูมิเกิน 9.5 นะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์ก็เริ่มสตาร์ทขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นรอบเบา แล้วก็เร่งเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ เพื่อกดให้อยู่ในอุณหภูมิ 9.5 องศาให้เร็วที่สุดครับ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ 38 แอมป์นะครับ แล้วก็จะลดเปอร์เซ็นต์การทำงานลงมา เมื่ออุณหภูมิต่ำกว่า 9.5 องศา คอมเพรสเซอร์ก็หยุดการทำงานครับ การทำงานของระบบแอร์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับที่ออกแบบไว้ก็คือช่วงแรกเนี่ยกินกระแสหนักมากเลยตอนทำอุณหภูมิห้องให้ลดลงนะครับแต่พออุณหภูมิถึงจุดที่เราใกล้ใช้งานแล้วเนี่ยมันก็จะเลี้ยงหรี่เลี้ยงเบาอยู่ลักษณะนั้นนะครับใกล้เคียงกับระบบ inverter แล้วก็กินกระแสน้อยกินกระแสไฟน้อยมากที่สุดนะครับที่เราออกแบบไว้เพื่อให้ประหยัดพลังงานครับขอบคุณมากที่รับชมสวัสดีครับ